เรามาอัปเดตติดตามเรื่องนี้กันนะคะ แต่ว่าเป็นประเด็นของดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยนั่นเอง ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าช่วงที่ผ่านมานะดีเจแมนเนี่ยกับคุณใบเตยก็จะมีการเตรียมเอกสารนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ในวันที่ 14 กันยาที่ผ่านมานะคะ เขาได้มีการเดินทางไปนะคะ ที่ทางสถานที่นะคะ เกี่ยวกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นการไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ บอกว่าเนี่ยในเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันอาจจะมีภาพของผม หรือภาพของคุณใบเตยไปปรากฏ
อืม
แต่ทางนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นการออกมาชี้แจงในช่วงวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นหลายคนเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะทำไมดีเจแมนกับคุณใบเตยเนี่ยยังไม่ยื่นเอกสารเพิ่ม
ใช่เพราะว่าเขาอยากจะยื่นเอกสารเพิ่ม
ใช่ เพราะว่าในวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรอบแรกนะคะ
ค่ะ
ที่จะต้องยื่นเอกสารก่อน ทีเนี้ยถัดมาอีกวันที่ 17 ตุลาก็คือเมื่อวานนี้เลยกลับกลายเป็นว่าหลายคนก็เฝ้ารอว่าเอ๊ะดีเจแมนกับคุณใบเตยต้องมาแน่นอน
อืม
แต่ไม่ได้มาเมื่อวานนี้ไงน้องคาเรน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าส่งผู้ที่เป็นตัวแทนมาดำเนินการเองนะคะ ซึ่งผู้ที่ดำเนินการแทนเนี่ยชื่อคุณพัชยานะคะ เป็นผู้รับมอบอำนาจจากทนายจิ้ง เป็นทนายความส่วนตัวของคุณดีเจแมนและคุณใบเตย เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ เพื่อขอเลื่อนส่งเอกสารชี้แจงเป็นรอบที่ 2 ไปอีก
โอ้โฮ
15 วัน
อางั้นก็ประมาณวันที่1พฤศจิกายนนะคะ
ใช่อีก 15 วันเนี่ยจะมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมนะ หลายคนแหมก็ไปรอคอยไงว่าจะพบเจอดีเจแมนกับคุณใบเตย แต่ว่าไม่เจอนะคะทีนี้ก็ได้ไปสอบถามตัวแทนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าผู้มอบอำนาจมานะคะ ก็เหมือนกับถามไปว่าเอกสารที่เตรียมอยู่เนี่ยเกี่ยวข้องกับ statement ไหม เกี่ยวกับการเดินบัญชีหรือไม่อย่างไรนะคะ
อา
ทีนี้คุณพัญชยาค่ะ ก็ได้บอกว่าพอดีเนี่ยเป็นคนยื่นเอกสารเท่านั้นมาดำเนินการแทน
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยไม่ได้ทราบนะคะเหมือนมาขอเลื่อนนั่นนะเท่านั้นเองนะคะ ทางนี้เนี่ยถ้าอยากจะรู้เรื่องราวเพิ่มเติมเนี่ยคาดว่าในวันที่ 1 พฤศจิกายนดีเจแมนเนี่ยอาจจะว่างมาก็ได้
ค่ะ
ให้ถามได้เลยนะตอนนั้นนะคะ ทีนี้หลายคนก็มองไปอีกหนึ่งประเด็น ถามว่าทนายเจมส์เนี่ยไปไหน เป็นคนดูแลคดีนี้ให้กับดีเจแมนและคุณใบเตย
ใช่ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเห็นทนายเจมส์เนี่ยออกหน้าสื่อบ่อยมากแต่ว่าช่วงนี้เหมือนจะเงียบๆไปนะคะพี่ส้ม
ค่ะ ใช่หายไปไหนหลายคนบอกเอ๊ะเป็นการถอนตัวหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ทางนี้ทนายเจมส์ก็ได้ออกมาเหมือนกับตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถามที่มันเกิดขึ้นนะ บอกว่าณตอนนี้ยังดูแลคดีให้อยู่นะ ยังไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้ถอนตัวแต่อย่างใด แต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะยุ่งไปหน่อยนะ ก็ยังดูภาพรวมให้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยก็ไม่น่ากังวลอะไร